เขมแรง แค่ได้ยินชื่อนี้ หลายคนก็คงนึกถึงหน้าประวัติศาสตร์ที่โหดร้ายที่สุดครั้งหนึ่งเลยนะครับ ในเรื่องราวที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ เราจะมาดูกันครับว่า อุดมการณ์ที่ฟังดูสวยหรูเนี่ย มันกลายมาเป็นฝันร้ายที่พรากชีวิตคนไปเป็นล้านๆได้ยังไง เราจะค่อยๆ ไล่เรียงกันไปนะครับ เริ่มจากเขมรแรงคือใครกันแน่ แล้วไอเดียหลักๆ ของพวกเขาคืออะไร ที่มันฟังดูดีมากเลยนะ แต่ทำไม ทำไมมันถึงกลายเป็นนโยบายสุดโหดไปได้ แล้วเราจะไปดูกันถึงผลลัพธ์ที่น่าเศร้า ที่เรียกว่าทุ่งสังหาร จากนั้นก็จะตามไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น ความยุติธรรมมันเกิดขึ้นจริงไหม และสุดท้ายเลยครับ บทเรียนสำคัญที่เราได้จากเรื่องทั้งหมดนี้คืออะไร โอเคครับ มาเริ่มกันเลยกับคำถามแรกสุด เขมรแดงคือใคร คือเพื่อที่จะเข้าใจเรื่องนี้ให้ถ่องแท้เนี่ย เราต้องย้อนภาพกลับไปดูกัมพูชาในยุคนั้นก่อนนะครับ เป็นช่วงหลังยุคอาณานิคมเลยที่บอกได้เลยว่า สถานการณ์การเมืองนี่วุ่นวายสุดๆ แล้วความขัดแย้งต่างๆ นี่แหละครับ ที่มันเป็นเหมือนฉากหลังที่ปูทางไปสู่โศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ภูมิภาคของเราเลย ถ้าจะให้คำจำกัดความแบบตรงๆเลยนะครับ เขมรแดงก็คือชื่อของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งกัมพูชา ซึ่งมีผู้นำที่เรารู้จักกันดีในชื่อพลพอต พวกเขาขึ้นมาปกครองประเทศในช่วงสั้นๆนะครับ แค่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า เท่านั้นเอง แต่แนวคิดของพวกเขานี่สิ มันคือการเอาแนวคิดแบบเหมาอิสต์ สตาลินิสต์ในเวอร์ชั่นที่แบบสุดโต่งมากๆ มารวมกับแนวคิดชาตินิยมเขมรแบบสุดขั้ว เพื่อเป้าหมายเดียวเลยครับ คือการสร้างสังคมขึ้นมาใหม่ทั้งหมด และจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญก็มาถึงครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า กองกำลังของเขมรแดงบุกเข้ายึดเมืองหลวง กรุงพนมเปญได้สำเร็จครับ โมเมนต์นั้นคือการปิดฉากสงครามกลางเมืองที่มันยืดเยื้อมานานเลย แล้วพอได้อำนาจมาปุ๊บ สิ่งแรก ๆ ที่พวกเขาทำคือ เปลี่ยนชื่อประเทศเป็นกัมพูชาประชาธิปไตย ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้เห็นกันครับว่า ชื่อนี้มันช่างสวนทางกับการกระทำของพวกเขาแบบคนละเรื่องเลย ทีนี้คำถามก็คือ อะไรล่ะที่มันผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่มันรุนแรงขนาดนี้ได้คำตอบก็คือ มันเป็นเหมือนคำสัญญาครับคำสัญญาเรื่องสังคมอันบริสุทธิ์ เป็นวิสัยทัศน์ที่ฟังดูดีมากๆเลยนะ แต่เบื้องหลังคำสวยหรูเนี่ย มันมีความจริงที่ดำมืดที่สุดซ่อนอยู่ นี่แหละครับ แก่นของอุดมการณ์ที่ว่า วิสัยทัศน์ของพลพอตก็คือ สร้างกัมพูชาใหม่ให้เป็นสังคมบริสุทธิ์ที่ไม่มีชนชั้น ไม่มีเงิน ไม่มีตลาดและทุกคนเท่าเทียมกัน โห ฟังดูแล้วมันเหมือนสังคมในฝันเลยใช่ไหมครับ แต่ก็นั่นแหละครับ หนทางที่จะไปสู่สังคมในฝันที่ว่าเนี่ย มันกลับต้องแลกมาด้วยความโหดร้ายที่ เราคาดไม่ถึงเลย และจากตรงนี้แหละครับ ที่ความฝันสวยๆ เนี่ย มันค่อยๆ กลายร่างมาเป็นนโยบายที่เต็มไปด้วยความน่าสะพรึงกลัวอย่างสมบูรณ์แบบ เรามาดูกันดีกว่าครับว่า พวกเขาลงมือทำยังไง ถึงเปลี่ยนประเทศทั้งประเทศให้กลายเป็นเหมือนห้องทดลองทางสังคมที่มันโหดร้ายขนาดนี้ได้ พอได้อำนาจมาเต็มที่ปุ๊บเขมรแดงก็เริ่มสิ่งที่เรียกว่าปฏิบัติการปีศูนย์เลย คือเหมือนกับล้างทุกอย่างทิ้ง แล้วเริ่มนับหนึ่งใหม่หมด ข้อแรกเลยนะ พวกเขาบังคับให้คนเมืองทุกคนทุกคนจริง ๆ นะครับ อพยพออกไปอยู่ชนบทให้หมด ไปทำนา ข้อ สอง คือการล้มล้างสังคมแบบเดิมๆ ศาสนา การศึกษา หรือแม้แต่เงิน ถูกยกเลิกทั้งหมด และข้อ สาม ซึ่งเป็นข้อที่น่ากลัวที่สุด คือการเริ่มต้นกำจัดคนที่พวกเขาเรียกว่าศัตรูของการปฏิวัติอย่างเป็นระบบ
แล้วศัตรูที่ว่าเนี่ยคือใครกัน คำตอบนี่บอกเลยว่าน่าขนลุกมาก เพราะมันไม่ใช่แค่ทหารของฝ่ายตรงข้ามนะคะ แต่กลับเป็นคนธรรมดาธรรมดานี่แหละข้าราชการ ครู หมอ พระ ปัญญาชน หรือแม้กระทั่งแค่คนที่ใส่แว่นตา ใช่ครับ ฟังไม่ผิด แค่ใส่แว่นก็ถูกมองว่ามีความรู้ แล้วก็เป็นภัยต่อสังคมเกษตรกรในอุดมคติของพวกเขาไปซะแล้ว และนโยบายที่มันสุดโต่งขนาดนี้ แน่นอนว่ามันนำไปสู่ผลลัพธ์ที่น่าเศร้า ที่คนทั้งโลกรู้จักกันในชื่อ ทุ่งสังหาร มันคือบทสรุปที่สะท้อนให้เห็นถึงราคาที่มนุษย์ต้องจ่ายให้กับระบอบการปกครองนี้ครับ
เชื่อไหมครับว่าในระยะเวลาแค่ไม่ถึง สี่ ปี ตัวเลขของผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ พุ่งสูงถึงประมาณ สอง ล้านคน เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ ตัวเลข สอง ล้านคนเนี่ย มันคือเกือบ หนึ่ง ใน สี่ ของประชากรทั้งประเทศกัมพูชาในตอนนั้นเลยนะ ลองนึกภาพตามนะครับว่า ประชากรในประเทศที่เราอยู่ หายไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ภายในเวลาแค่ สี่ ปี มันเป็นบาดแผลที่ใหญ่หลวงระดับชาติที่ไม่มีวันลืมได้เลยจริง ๆ ถ้าจะพูดถึงสัญลักษณ์ของความโหดร้ายในยุคนั้นๆ สถานที่ที่ทุกคนต้องนึกถึงก็คือ คุกตวนเสลง หรือที่รู้จักกันในรหัส เอส ยี่สิบเอ็ด ที่น่าเศร้าคือ ที่นี่เคยเป็นโรงเรียนมัธยมมาก่อนครับ แต่กลับถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นคุก เป็นศูนย์ทรมานแล้วก็ประหารชีวิตที่โหดเหี้ยมที่สุด ว่ากันว่ามีนักโทษถูกส่งมาที่นี่เป็นหมื่นๆคน แต่มีคนรอดชีวิตออกไปได้แค่ไม่กี่คนเท่านั้นเอง แล้วเรื่องราวที่เลวร้ายทั้งหมดนี้ มันจบลงยังไง เอาล่ะครับ ในส่วนต่อไปเราจะมาดูกันว่า ระบอบของเขมรแดงล่มสลายลงได้ยังไง แล้วเส้นทางการตามหาความยุติธรรมให้กับเหยื่อนับล้านล้านคนเนี่ย มันยาวนานแล้วก็ซับซ้อนแค่ไหน
ถ้าดูตามไทม์ไลน์นี้จะเห็นภาพชัดเลยครับ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เขมรแดงขึ้นสู่อำนาจ แต่อยู่ได้แค่ สี่ ปี พอถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า กองทัพเวียดนามก็บุกเข้ามาโค่นล้มรัฐบาลเขมรแดงลงไป แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นนะครับ การต่อสู้ยังคงมีอยู่เรื่อยๆ ส่วนตัวของพลพอตเองเนี่ยเสียชีวิตไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด โดยที่ไม่เคยได้ขึ้นศาลเลย แต่ความพยายามที่จะเอาคนผิดมาลงโทษก็ยังไม่หมดไปนะครับ จนกระทั่งปี สองพันหก ถึงได้มีการตั้งศาลพิเศษขึ้นมาโดยการสนับสนุนของ ยู เอ็น เพื่อเริ่มกระบวนการนี้อย่างจริงจัง
ศาลที่ว่านี้มีชื่อเป็นทางการนะครับว่า องค์คณะตุลาการวิสามัญในศาลกัมพูชา หรือเรียกสั้นๆว่า อี ซี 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 ภารกิจของศาลนี้ชัดเจนมากครับ ก็คือการนำตัวบรรดาผู้นำระดับสูงของเขมรแดงที่ยังรอดชีวิตอยู่ มาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม เพื่อให้พวกเขารับผิดชอบต่ออาชญากรรมที่ได้ทำไว้กับคนในชาติเดียวกันนั่นเอง
มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วครับ ซึ่งอาจจะเป็นคำถามที่สำคัญที่สุดเลยก็ได้ว่าทำไมเรื่องราวที่มันเจ็บปวดขนาดนี้ ถึงยังมีความสำคัญกับเราในปัจจุบัน แล้วบทเรียนที่เราทุกคนควรจะจดจำจากเหตุการณ์นี้ไว้ มันคืออะไรกันแน่
ตารางนี้สรุปทุกอย่างที่เราคุยกันมาได้ดีเลยครับ ผู้นำคือพลพอตช่วงเวลาก็คือปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า เป้าหมายของพวกเขาคือการสร้างรัฐคอมมิวนิสต์ในฝัน สังคมเกษตรกรรมที่บริสุทธิ์ แต่ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริงคือ การเสียชีวิตของคนเกือบ สอง ล้านคน แล้วก็บาดแผลทางใจของคนทั้งชาติ สิ่งที่เรื่องนี้ทิ้งไว้ให้เราก็คือ บทเรียนราคาแพงเกี่ยวกับอันตรายของแนวคิดที่มันสุดโต่งเกินไปนั่นเองครับ ดังนั้น ถ้าจะให้สรุปบทเรียนที่ชัดเจนที่สุดจากการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ครั้งนี้เลยนะครับ มันก็คือเครื่องเตือนใจชั้นดีเลยว่า อุดมการณ์ที่ฟังดูสวยหรูแค่ไหนก็ตาม แต่ถ้ามันสุดโต่งแล้วไปรวมเข้ากับอำนาจที่มันเบ็ดเสร็จ ที่ไม่มีใครตรวจสอบได้ ผลลัพธ์ของมันก็มักจะนำไปสู่หายนะในระดับที่คาดไม่ถึงได้เสมอ
สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะทิ้งคำถามไว้ให้เราทุกคนได้กลับไปคิดกันต่อนะครับว่า เราจะมีวิธีจดจำอดีตที่มันแสนเจ็บปวดแบบนี้ยังไง เพื่อให้แน่ใจว่าอนาคตข้างหน้าจะไม่มีโศกนาฏกรรมแบบนี้เกิดขึ้นซ้ำรอยประวัติศาสตร์อีก